ครับสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ วันนี้เราจะมารีวิวเหรียญห้าบาทอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญห้าบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ดูสภาพเหรียญก็ไม่ถือกับขี้เหร่นะครับ ค่อนข้างจะดูดีค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาเข้าเรื่อง รีวิวเหรียญ เรามาขอกำลังใจในการ ทำคลิปนะครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเรานะครับ คือช่องแสงเทียน นำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญนะครับโดยทั่วไปนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสีขาว เคลือบไส้ทองแดงนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาท ตรงวงขอบนอกครับจะเป็นเฟืองหยาบ เส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญนะครับอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตร น้ำหนักของเหรียญอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ ส่วนลวดลายของเหรียญนะครับด้านหน้านะครับ ตรงกลางเหรียญครับจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูติยาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ในชุดครุยนะครับ บริเวณขอบเหรียญวงในครับมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายนะครับมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้า เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับจะมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญวงในนะครับจะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ มีข้อความเขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ และจะเป็นปีพศที่ผลิตนะครับก็คือพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เบื้องล่างนะครับ จะมีเลขบอกราคานะครับว่าเลขห้า เลขห้าไทยกับเลขห้าอาราบิกนะครับ โดยจะมี ตัวหนังสือนะครับคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างเลขทั้งสองนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้นะครับ เป็นวันที่หนึ่งมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำนวนการผลิตนะครับ เหรียญรุ่นปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้ จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าล้าน หนึ่งแสนเหรียญนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ราคาถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานครับ ราคาจะอยู่ที่เหรียญละแปดสิบบาท ซึ่งถือว่าสูงนะครับ ถ้าเทียบกับจำนวนที่ผลิต เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราครับกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่องของเราได้เลยนะครับ ท่านจะได้รู้ข้อมูลดีๆก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ